กินนมแล้วจะช่อย
เฮ็ดน้ำหวาน น้ำหวาน
เอากูคือกะตัวกินเด้ เห็นบ่ขิงนะ
เน่าเลยได้ดู เอาแค่นั้น
เอาเข้าตู้เย็น
กูยังว่าแล้ว
ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายรูปนำ
อันนี้ อันนี้ อันนี้หยัง
ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูป
วงอันนี้ อันนี้วงเหรอ สลับวงเลย
นี่ ตอนนี้ก็มาครบแล้วนะ <laughs> ไปเฮ็ดแจ่ว <laughs> ไปนอนในเฮ็ดแจ่วจ้ำฝา เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น แจ่วขิงอะเด้น้อย
ผักมึงได้เอาเพิ่มกูบ่มื้อนั้นนะ
น้ำผักก็อยู่นำเดียวกับขิงอะเด้เฮ้ย
เอาคือบ่ปูสาดกลมๆ
อ้าว
อันเนี้ยเป็นผู้ปูนะ
ปูผู้ให้คือเจ้าของค่ะ
ไปย่างหมดตลาดนี่เลย
มันว่าโย
เออ
จัดการเลย
เอายาดมมาด้วย
ไปโย
หักออกแน่เลย
ข้าวแล้ว
มะเขืออีหยังสองสามหน่วยรอด
มีดหายเขา
ไปหาบ่เดียวบ่พอ เขาบ่ได้พออันนี้
บอกว่ามีดแน่
ชุมนุม ชุมนุม
มีต้มใส่ปลา
มันต้องผสมกับอันนี้
แล้วนี่เจ้าคือเอาอะไร
ซิมบ่ แซ่บเลย แซ่บกว่าหุงด้วยเนี่ย บ่มันกิน
สุกอยู่บ่ คือว่าบีบมีโมงแล้ว
สุกแล้ว
โอ้ย มันหมูหลาย มันแซ่บไปหน่อย นี่มันหมูมัน
ไม่ ไม่ เอาน้ำไม่ล่ะ นี่คนเออนี่เหรอ
ไม่จะต้มแซ่บ มันจะต้มแซ่บบ่ได้
โอ้ย เนี่ยต้มแซ่บ เฮ็ดหยังก็ยาก พออย่าให้เข้ม
ก็นั่นแหละ มันสิเข้มแล้วล่ะ
ถ้าเข้มมันค่อยบ่กินแท้
ต้มปลาหนึ่งก็เข้มเหรอ
ๆ จางนี่สิร้อนๆ นะ
มันสิเป็นฮ้อน มันมีแต่จางแม่
เออ อย่าจาง
มันเอาออกมามันเย็นแล้ว คันอุ่นกินให้คัก อุ่นกินรอบสองนะ แห้งเข้มมาใหญ่
ออกขมเลย ไก่เข้ม
อันนี้คั้นนะเลยเนาะ ใส่แต่มะนาว พอเนาะ อ่ะ บ่ต้องคั้นหลาย เพราะว่ากูเอาอันนั้นออกแล้ว
เออ กูว่าอะไรให้ทำเนี่ย
เออ ทำนี่ล่ะ เด้ กินมาเลย
นี่ก็ยังตัวใหญ่ได้เลยสิ
เออ ตัวใหญ่เลย
อันนี้ยังตัวไม่ใหญ่เลย ไม่เห็นพริกปะใส่ตลอด มันเป็นพริกเป็น
โอ้ เผ็ด แค่นี้ ดาเอาผงชูรสมาดิ นี่นะใส่ตา
เพลงคนไปใส่ไฟหมดวะ
เออ ปิดไว้ดีเลย
บ่ได้เพลง
แล้วน้ำตาลต้ม ไม่ใช่ว่าน้ำหน่อยอีก ยากอีก กูลองคนนำ
ป้าเมื่อวานนี้โยมไหม เป็ดเนี่ยซ้ำเลย
ได้สี่ห่อบ่มีวันเนี้ย ห้า
เมาค้างเมื่อคืนนี้มากินอยู่ห้องใหญ่อยู่
หกหิวไหม 90 บาทเอง
แบนหนึ่งกับกลมหนึ่ง
หิวละพัน หิวละพันแพงจัง 90 บาทเอง ปลาจักตัวนี่ ดา
ตัวเดียว
ปลายัง อย่า แม่เจ้าแม่ ไปเอางานฮ้องเพลงก็บ่ได้แม่ จะเป็นยังไงข่อยวะ
ห้องใกล้ๆ
คนอารมณ์ดีเนาะ ฮ้องเพลง
โคกอันเดียวนั่นเหรอ
ก็ไปสนามแล้วก็ได้ส่งไอ้รถพ่อใหญ่นั่น
มาแล้ว
มาแล้วพ่อใหญ่นั่น
เอารถกับพ่อใหญ่นั่นหน่อยๆ
เออ
แน่นอน มาส่งตัวอยู่
กินนะครับ ได้กินกับแจ่วเนี่ย เอาเข้ามาขึ้นมา มันเต็มเลย
เข้ามันในท้องล่าง บอกว่ามันพาเอาผ้าห่มไปจ้า
เออ บอกมันเจอแล้วเอ็นแล้วมันโทษมานี่ดูกันนี่เลย
จ้าแม่มันหัวดีเลย ก็ตำ ก็ตำเนี่ย
ต้องมีน้อยๆ เนาะ ยังซีมันแล้วเนาะ คันเรา
แข็งไงปวดเป็น
อันนี้ลอยอะ ตอนสับ ป้าแม่สำหรับหมู มาน้ำมีต้องอะไรนะเฮ็ดเลย
ก็สั่งมาเลย ค่อยมองมองมองมา
เอาไปใส่อีกอย่าง
โอ้ เอาซ้อนมาคันหนึ่ง ซ้อนมาคันหนึ่ง
ຫຼາຍເຮີນັ້ນ ເຂົາເຮັດລາບໝູດິບກູກິນມັນເມົາກິນເກັ່ງແຊບ ແຊບຢູ່ເດ້ ເດ້ ເຈ້ເພິ່ນລະເຮັດໃຫ້ກິນ.
ປອບໂຕ ຄວາຍ.
ເອົາເຮີ້ຍ ໄປລ້າງຜັກ.
ພໍ ພໍ ມັນເປັນ ມັນມີຖົ່ວດິນລູກ.
ຜັກເທົ່ານີ້ລະເຮີ້ຍ.
ນີ້ໄງຜັກນະ.
ຢ່າລຳຄານກັນເລີຍນະເທີຈ໋າ.
ໂອ້ຍ
ไม่รักไม่รัก ไม่หลงไม่หลง มาซ่อนในอารมณ์
ນ້ຳຕານຫ້ອງໄອ້ຍ່າ ມື້ຄືນນີ້ເຈົ້າມີເອົາມາບໍ່ເຮີ້ຍ?
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຈັບມາໃຫ້ເຮີ້ຍ ນ້ຳຕານນະເຮີ້ຍ.
ຍ່າງບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ເຮົານະມີຜັກກິນ.
ໄອ້ດາກໍບໍ່ກິນ
ອອກມາ
ໄດ້ ເຮົາກິນເຂົ້າກ່ອນເດ້ ເຈັບກະເພາະເດ້.
ເອີ ມັນຈະເຈັບກະເພາະເດ້.
ແຊບບໍ່ເຮີ້ຍ?
ມີແຈ່ວໝູກະທະມັນຍັງ
ຊອຍຈ້ຳປາ
ສຸດຍອດເລີຍ.
ແຈ່ວນ້ຳຜັກ
ເອົາມາຂອງແສງເດືອນ
ແຈ່ວນ້ຳຜັກ ມາແຕ່ເຊໂປນພຸ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳນີ້ກິນນ້ຳອີ່ຫຍັງໄດ້ນີ້.
ໂຢ ຄັກ ເອົາເບິ່ງ
ເອົາຊີມ ຊີມ
ຊີມ.
ນີ້ ຂໍຍ່າງກຸ້ງຕໍ່ນະຈ້າ. ນີ້ກໍຕົ້ມປາ ຕົ້ມກະດູກປາມັນ ນີ້ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ນະ ກັບເຂົ້າມີຫຼາຍ ມີຂອງຫວານຂອງຄາວຄົບໝົດຈ້າ.
ແຈ່ວເສີມກໍຈະເຖິງ
ມາຕອນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວ.
ເອົາສອງຄົນ
ສູ້ສອງຄົນນີ້ ບໍ່ ບໍ່ ອາຈານນີ້
ນີ້ ຜັກ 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 ມາ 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 ກິນ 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 ກິນ.
ກຳລັງຈັດເພຈໂທຍໂບ
ມາເວລາ
ປ້ອງແປງ ປ້ອງແປງ. ຊີມຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຊື່ອວ່າແຊບແລ້ວ ຊີມແລ້ວຊີມອີກ ຢູ່ຫາຍກໍໄອ້ຫຍ້າຊື່ນີ້ກໍໄດ້.
ແຊບຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າ
ກິນຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ເອົາ ກິນ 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 ກິນຫຼາຍຄົນ ເມື່ອກີ້ນີ້ວ່າແຊບ. ມາ
ໃສ່ຫຍັງ?
ເລື່ອງ
ເອົາ ໄຟໄໝ້ບໍ່ຖ້ວຍນີ້ນະ.
ຫາຖ່ວງ
ເອົາ ໃສ່ໜ້າເຫັນມັນຕົກໃຈ. ຂ້າງນັ້ນນີ້
ໄປ
ລືມບອກ ລືມບອກ
ໄປນີ້ ໄປເລີຍ
ຊື້ແຕ່ເສັ້ນຮ້ອນ
ໄປນີ້ຮ້ອນນີ້
ອີກ
ແມ່ນຄວາມມັນ.
นี่
ตัวนั้น
เฮ้ย บูมหมดแล้วเฮ้ย บูมคือมีคู่กัน
คู มีคูติ มาหลาย
จะได้ซ่อมจ้ะ
คูอยู่
แซ่บบ่
เอาอันนี้ไปพุ่น เออ อันนี้ไปพุ่น
หม้อเล็กซ้ำ
โอ้ เล็กโกโก้นี่เนาะ
เลย
เผ็ดดำเหรอ
ดำ เออ จำนี้ละ
จำนี้ละ
คันมัน
พอกินบัดนี้พี่น้อง
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
แซ่บ
เอ้า ผักกระโดด
ว้าย
ชดไปชดมาเข้ม
เข้มเลยติ
บ่ พอดีแล้ว
นี่ บอกเลยนะ เข้ม
ใจเย็นนะ เข้มแท้
คันเข้มมันจะไปท่อน้ำ โอ้ จะไปเสื้อน้ำไหมเนี่ย
แซ่บคัก
เข้มนะ
เคย
ลูกขอขนมเส้นนะ ไปกินกันสองคนติขนมเส้น
ขนมเส้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
แม่เซลนะ
เซล
ผัก ยื้อเอาผักเด้อ เอาไป
จานนะเด้อ
มีคนกินน้ำบ่
กินเด้อ
กินบ่ซะ
กินหยัง กินข้าว กินข้าว
เฮ้ย เจ้าคือเอาทำซองทำวง
เอา เจ้าเอามาให้เขา
หน้าโบงนะ ของไอ้น้อยหรอก
เคยกินแบบเขานั่นปะ เขาเออ นี่ก็
แม่มาเลยครับ ไปติดข้าวน้อยมาเลย
เอา
มาแม่
จอยจำปามา
มาดิ ไม่ว่ากินข้าวอิ่มนอนนี่แปลง
เอานอนนะ เดี๋ยวพวกนอนนะ
อิ่มแล้วก็นอน
เออ
มา
มา มานั่งนี่ เอาลิ้นนะ
เกี่ยวแล้วนะ
นั่งเบียด มานั่งเบียด นั่งเบียด
อ๋อ นั่งใส่กระไดแต่ว่า
นั่งหาแล้ว
ตากผ้าได้แล้วบ่
เกี่ยวไปเลย
ตากเครื่องได้แล้วบ่
แรงเดี๋ยวช่วยกันเนาะ
ตากเครื่องแล้วเลย แล้วแต่ว่าแล้วตากเครื่อง
เจอไอ้น้อยมันตื่นมาซักเครื่องแต่ตี 5
ผิดแล้วนะไป
ผ้าห่มมันไม่ไปจับเลย
เอา เอา อันนี้เอาโบ
ไปที่หูว่าจะซักตู้ใด
นะ
เห็นอยู่ในกระตานะ เขาจะแพลงมานะ
อ๋อ
ไอ้ที่ซักให้เรา
เล่าเขาเลยเราว่าเขาเอาเครื่องออกแล้วเราเจอเขาเราว่า
บ่นะยังเห็นอยู่เลย
ปันเจออย่านก
เอากินเอาเลย
เอาเงินก็
กินเหล้าก่อน
ตีเรียบร้อย
ต้องมาแห้งแต่
โย ไอโยกับไอ้ทงแม่นอยู่ซำเดียวนะ
โอ้ ไอโยเรา 30 แล้ว
อายุละ 30 แล้วสิ 40 แล้ว
ไอโย 30 ไปน้ำจ้ะ
ไอโยดีใจว่ะ ไอโย
ดีใจ
ไอโย 30 ไอ้น้ำ 20
เมาแล้ว
ของเขางามเลย
กินไหมเขาอ่ะ
กินหมดเลย
เนี่ยเขาอ่ะ เอาไหม อัน
ว่าจานให้เราเลยเหรอ จานเลย
จานนี้บ่
มีแล้ว
ได้นะ
ส่วน
เด็ดซอยปลานะ
ซอยปลาลง
ฮะ
อะไร
เราเป็นจัดการเนาะ
บ่หลายแล้วให้
บ่ให้นะ
บ่ให้นะ คือเด็กน้อย
เออ
กินแม่ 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 เอาไป เซิร์ฟไปเซิร์ฟมาให้กาก
รับป้อนข้าวมาไหม
กินแล้ว สองมื้อแล้วไม่ได้กินข้าวเนี่ย กินแต่ของแกล้ม
กินแต่เหล้าข้าวปลาแดก
อร่อย
ก็บอกว่ากูจะเล่าเลย
ตำไม่ยาก ก็ไม่ยากได้กินข้าว
สองมื้อไม่ได้กินข้าว
เจ้าอะ
เออ นำกันเลยละ
มาปลุกตั้งแต่ 7 โมง ไอ้น้อยยังนอนหลับฝันดี
เถิงนี่บอก
มื้อนี้อะไร
เราอะมาปลุกแต่ 7 โมงกินข้าว
หิวข้าวเลย
บอก มันนอนกลางคืนเลย ท้องห้องยังกินข้าวแล้วเนาะ
เออ
ไป
แต่กินเหล้าแล้วบ่คิดจะกินมันบ่
มื้อคืนกินข้าว กินหลายกว่ามื้อคืน
เป็นไฮโลสิแล้ว
โอ้ยอ่ะ
เปิดเนี่ย
ไอ้แม็กเป็นผู้ฉลาดเนาะ พี
ในสาวจะในสาวมาเล่นน้ำเนาะ
เอาเขาว่าโทรหายายยง โทรหายายยง
เป็นไปห้องสีหน้านะ ไปแล้วโมงเงินทางสามพี่น้อง โมงเงินห้องเขา
ไปได้ไหม มือได้
ลมฟาดลงของข้าวซ้ำน้ำหมด
มือได้
มีแต่คนเมาเนาะ
อันไปกับไอ้สู้
มีนก
ไอ้สู้เป็นคนถือแกงไป
ไปเอฟเลย
ไปก่อน
ไปเข้า ไปกินข้าว ไปลิ้นน้ำเขาไอ้ล่าไอ้ล่า
น้อยเท่านี้บ่ยา
มันได้เลย
ยื้อเลย
ไปเมื่อคืนนี้บ่
มีเพลงว่า
ไปแล้วก็เบาสิโปะ
มีชายแดน อาทิตย์ สตูล
แม่ว่าโทรหายายยง
โทรหายายยง ยายยงบ่รับสาย โทรหาบุญนา บุญนาบ่ต้องให้มาดอก บุญนาเสียงดังซั่นดอกวะ บุญนาอย่าเสียงดังนี่บ่ บ่ต้องมาดอก
แต่
เว้าก็บาปแล้ว
บ่ เราบ่มักเล่นเนาะ
เออ
มีแต่แม่
อย่าเว้ากว่า
แล้วถ้าแม่ดี
จับเอา
ของไผเนี่ย
ของแม่ของตัวเลยเหรอ
เอาของข่อยเบิด
เออ ลิ้นเจ้าเอง
เออ
แม่ก็อยู่โรงงานมาแต่พักเวรแล้วได้
เออ
เอา
เอามา
เออ เอากระรุ่นหมดอ่ะ มื้อนั้นก็ค่อยอันเบรก 30 นาทีออกมา นั้นทุกคนว่ามันยามเมื่อได้ดองได้เพิ่นว่า เอายามผู้เลยนะ
<laughs>
ยันคนมาบ่ เออ ยันคนมาเพิ่นว่าจักยามผู้เลยผู้มาแล้วค่ะ มียักษ์มาแม่นเออ
ผู้เลิกแป้งหน้าน่ะ
เอายกออกบ่ล่ะ
เฮาก็ฮู้จักคนมา ผู้เลิกแป้งหน้าหมด
บ่ได้
พากินเด้อ ต้มมาเด้อ ต้มแล้วพากินเด้อ
นี่กินบ่
เดี๋ยวมันจะมันเย็น แต่เพราะว่า
สุดร้อน
เป็นห้องโทรมาหลายครั้ง
ไอ้โด่งเช้าอิ่มแล้วเหรอ
โอ้ย
ไอ้โด่งกับไอ้น้อยพากันกินแต่เช้าว่าแล้ว
ตอนจะโทรไปกำลังกินข้าว
เขาก็เอ๊ะคือกินนะ
โคน
โอ้ไข่บ่
แกงเป็ด แต่มื้อนั้นแหละ แต่ปุ๊บไปซื้ออยู่ตลาดใหญ่
อยากกินแม่เขาอ่ะ เจ้าบ่ได้กินข้าวก็
ปกติหนึ่ง ไปซื้อผักกาดมาแกงซื้อว่า
กินหมูกระทะอยู่ เขากินหมูกระทะอยู่
โอ้ย ให้เจ้าเมาก่อน มันค่อยกิน
กินของปลานี่
เมาแล้วก็ไปนะเนาะ เมือนอนบ่
นอนตัว
เอาก็มีเอาไฮโลมาสลัดนี่
เนี่ย มาสั่นอยู่คนนี้
สั่นอยู่
คนอื่นมันชอบเจอเลย
ไฮโล ไฮโล
เขาบ่ได้ บ่ค่อยเป็น ต่ำสูงนะ 12 ขึ้นนะได้กิน สูงนะ
คักอยู่บ่ยาย มื้อนั้นเฮ็ดให้กิน
เหลือ 52
คันแม่นต่ำเด้ ค่า 10 ลงมา
10 ลงมา คัน 11 นะแม่กิน
ค่อยเบิ่ง ค่อยเบิ่ง เขาเล่นโรงงานแล้วรอบเดียวสองรอบก็เข้าใจแล้ว
ก็เข้าใจเลย เบิ่งของเพิ่นเห็นกัน
เขาลงอันตอนนั้นเลย ข้ามสี่ข้ามห้ากัน
เออ นั่นแหละ มันเป็นเลย
เอา แต่มันอ้อ เขา
แต่ว่าไว้อยู่ใน
โรยมันนะ โรยมันเลยนะ สมมุติว่า
ถ้าเรื่องมันนะไว้อยู่นะ หัวมันนะ
หน้าสามแยกขึ้นมาก็แม่นเขาได้กินกับสาม
ได้ไว้นะ
แม่เลขเนาะ
ไก่คนนี้เป็น
นะ เขาว่าเออ ชีน่าลงอันต่ำมาสามรอบ มันได้กินสามรอบเลย
เลโบ
เพราะว่าชีน่าลงแม่ต่ำมา ต่ำอีกรอบนี้อะ แล้วมันลงทื่อ 20 บาท แล้วมันลงอีก
เออ นะแม็กซ์ลันเบิ่งว่า
จีน่าก็มักจะได้ทำเอาเลยไฮโล
แล้วมาทางก็อยู่นะ ลงเลยแบบนี้
ไปมันเล่นบ่เป็น
เขาก็บอกลงข้ามมันข้ามนี่มันก็ทื่อ
อ่ะ มาเลย อันนี้ลิ้นเลย หมดแล้วเนี่ย
เอาไปแล้วเป็นหมด
ข้างหลัง
ไม่ยัง
นี่แหละ
โอ้ย
เลขก็เป็น เล่นไพ่ก็เป็น ไฮโลก็จะเป็น
มันบ่ยากเนาะ ไฮโล
นั่น แก้วหนึ่งมา มีแก้วสอง
ไปตลาดวานแข่งคนเลย
ฮะ
ไปแข่งคนเลยเมื่อวานนี้นะ แต่เฮาเห็นฝนตก
ตอนไปอะมันยิบๆอยู่ฝนนะ ก็คือว่าพาไป
ได้พามา ตื่น ตอนนั้นตื่นขึ้นมาฝนตก
พอดีไปฮอดตลาดปุ๊บฝนตก
แก้วใดเป็นแก้วใดวะ
เออ จะได้ทำ
ถึงเครื่องแล้วมันนั่งทานอาหารค้าเขาตอนนั้น
อ๋อ ว่าจะนั่ง
ยังมีเอิ้น คือว่าค่ำมาค่ำมา
คือฮ้อนใช่ปะ
มาแล้วก็นั่ง
โอ้ย
บังมาเลยพัดลม
ทีมผู้ยอผู้ดื้อได้ปะ
โอ้ย เจ้าเลยนั่งบังอยู่ไปนั่ง
กินเลยนะครับ เออ แต่
ไปนอนยืดเถิงบ่ไอ้นอน
เอาไหม
กินข้าวแล้ว
ครับ
กินข้าวแล้วประมาณ เอาย่างกุ้งมา ไม่ เอาไปเบิ่งก่อน
มันจะไปส่ง ไปสัน
ขีบมันปิ้งนะ
ชั่ว
แซ่บ อาหารโปรดได้เนี่ย อยู่บ้านกินตลอดเลย
ไม่ ผมเคย
อยู่บ้านเนี่ย
เฮ้ย ก็เฮ็ดกันบ่
กินปลาชอบน้องได้อ่อนนะลุง
เออ
เอาใส่น้ำส้มสายชูคือกัน ได้กินบ่
เอาไปส่ง
น้ำส้มสายชูเอาแต่ต้นขาว
อยู่บ้านนี่อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อกินนะ
เนี่ย
เออ คักเด้ เวลากินเหล้ากินเบียร์แกล้มเหล้าอะเนี่ย ตำแจ่วมา แจ่วพริก แจ่วผัก หอม
รสชาติดีไหม
ถ่านจากนั้นแล้ว ถ่านยังบ่ทันติด ถ่านบ่ทันติด
ได้แล้ว
ได้แล้ว
คือว่าจะเปิดอยู่กูมา
กุ้งอันนี้
อันนี้มันจะจบไปแล้ว ซื้อเมื่อวานนี้ละ อยู่ในอันนั้น
คือว่าโหมันจะรุด จะรุดออกจากกันเลย
กุ้ง มา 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 กินจางมาเลยนะ โยกไหม
ของเจ๊โยกใส่หน่อย
จางมาเลยนะ หนูก่อนนะ
พอจุลีมันเมาเหล้า
เราเนี่ย เราไม่กดทิ้งแก เราเป็นให้ก็เรานี่
ไหมคะ กูจะไม่ได้ไปเด้อ
ว่าเฮ้ย
เว้ามีชุดมีโชค
โอ้ย เว้าเขาลดราคานี่ก็
มันยังมีเมาเลยจะไปนะ คือมีป้ายนะ
ซื้อโทรศัพท์แล้ว เอ้ย น้องกูมีว่าต่อ
เดี๋ยวมันก็จะเขาให้มองมอง
แม่จะต่อ
เราก็ถามมาห้องนึงสปนนี่
หมดเลย
ก็บักอายกูอยากกินซอยจ้ำปลา
โอ้ สาวก็ลงหลายกันไม่เหมือนกัน
โทรหากันแล้วมันบอก มันจะอยู่
ลงในไลน์เนี่ย ในกลุ่มเนี่ย ในกลุ่มก่อน
มีแบบ
ไป เสียได้อยู่พวกมันนี่ไหม
โอ้
มันจะพวกผีเมาหมดเลย
ได้
อุ้ย
จะขึ้นมาไว้นี่ นี่ แนวเสื้อกลางเสื้อเหลืองนี่
สดกับพริกเลย
เอาเพลงเข้าเลยเหรอวะ
หมดแล้ว
เอาก่อน เป็นลิขสิทธิ์
อ่ะ เปิดเลย
โยมจัดการ
อ่ะ แล้วนึกว่ากินน้ำเปิดเพลงน้ำ
เออ
บ่ แล้วก็ถ่ายคลิปนำ
มันเป็นลิขสิทธิ์
เออ เขามีเรื่องมัน
เขาบ่
1994
เอาเบอร์ใส่เสียงเพลงลงไป มันเป็นลิขสิทธิ์
เออ
มันจะบ่ได้เงิน
เพราะว่าเขาสร้างรายได้ได้เลย
เข้าใจแล้ว มันเป็นอันนะ
โอ้ มื้อหน้ากินนี่ยาเขาเฮ็ดให้กินนี่
เขาให้มีแต่เสียงเว้าซื่อ
แม่น เสียงเฮา วิดีโอเฮาโดยเฉพาะนะ
เสียงธรรมชาติ
ຊີມແມ່.
ບໍ່ ນ້ຳ ກິນໄປບໍ່?
ບັດໝູດິບຂ້ອຍຊິກິນນຳເຈົ້າແມ່. ເອີ ບໍ່ ເຈົ້າຄືບໍ່ກິນນຳຂ້ອຍວະ?
ບໍ່
ໝູດິບຂ້ອຍຍັງກິນນຳເຈົ້າແມ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່
ເອົາມາໄດ້ໃສ?
ຮະ?
ກິນຕອນໃດ?
ເຮົາເຮັດກິນມື້ນັ້ນນະ.
ປິດເລີຍນະ.
ແຕ່ວ່າແຊບເດ້.
ປັນເຂົ້າປຸ້ນເງິນມື້ຄືນ
ປັນເຂົ້າປຸ້ນເງິນ ເງິນຫຼາຍເລີຍ.
ຄືນວ່າຊິໄປນອນ ແລ້ວກໍຊິຝັນຄືນອີກ ບໍ່ໄດ້ດອກ ຝັນມື້ຄືນນະ. ເອົາ ຝັນວ່າຂັບລົດໄປໃສລະມື້ຄືນນີ້
ກໍຄືດຽວກັບກູ
ແລ້ວມີເງິນໃນລົດ
ກູຢູ່ກັບແບບນີ້ລະ ກິນເຂົ້າ ຕົວຫຼາຍໄຂ່ໂຍຍ.
ເອົາປືນຍິງທີ່ລົດ ແລະປຸ້ນເອົາເງິນໃນລົດນະ.
ເອີ
ເອົາປືນຈີ້ເອົາເນາະ ຝັນນະ ຝັນຂີ້ຮ້າຍນີ້ໄດ໋ ຝັນມື້ຄືນນະ.
ແຊບບໍ່?
Very good.
ຕອນນີ້ເຫຼືອແຕ່ໂຕ ອີ່ມເລີຍນະ. ນ້າຍັງອີ່ມບໍ່? ກິນໝູກະທະຕໍ່ບໍ່? ຕອນນີ້ປາເຫຼືອແຕ່ກ້າງ. ກິນກຸ້ງຊະ ກິນກຸ້ງ ນ້ຳ ມັນເຍອະອັນນັ້ນວ່າມັນເຍອະກະແດງ. ນີ້ ປາເຜົາກໍເຫຼືອແຕ່ກ້າງນະຈ້າ. ຂອງຫວານຕໍ່ຈ້າ.
ใช้สองตัวนี้ Nivea Men Extra White Soap และเซรั่ม บูสต์ผิวหล่อไบรท์ชุ่มใสใน 7 วัน ไบรท์ไว